ต่อรองเปิดมาที่บาเต้โบริซอฟต่อ 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่ง เจ้าบ้านสลาเวียโมซี่ผลงานของพวกเขาในเกมนัดแรกของฤดูกาลนั้นก็ถือว่าเปิดหัวได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นักเพราะเป็นการบุกไปแพ้มาก่อนถึง 3-1 ขณะที่ทีมเยือนบาเต้โบริซอฟก็ต้องบอกว่าออกสตาร์ทได้ย่ำแย่ไม่แพ้กัน ถ้าเทียบกับว่าพวกเขาเป็นทีมรองแชมป์เก่าของฤดูกาลก่อนเพราะเกมนัดแรกบุกไปแพ้มาก่อนถึง 3-1 เช่นเดียวกันและเกมนี้บาเต้โบริซอฟเองนั้นจะได้บุกมาเจอกับด้านทีมเจ้าบ้านที่ก็อาจจะไม่ถึงกับดูเป็นงานที่ยากเท่าไหร่นักเพราะเจ้าบ้านเองเกมนัดแรกพวกเขาก็เพิ่งจะแพ้มาเช่นเดียวกันและถ้าเทียบกันดูในเรื่องของศักยภาพของทีมโดยภาพรวมกันดูนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านทีมเยือนบาเต้โบริซอฟที่ยังค่อนข้างดูเหนือกว่าเยอะแต่เกมนี้มองว่าบาเต้โบริซอฟเองพวกเขาดูจะแบกราคาที่ค่อนข้างแพงเกินฟอร์มไปหน่อยเหมือนกันถ้าวัดกันดูจากผลงานในเกมนัดแรกที่แพ้มาแบบเละเทะเกมนี้มองว่าไม่น่าจะดูเป็นงานที่ง่ายเท่าไหร่นักที่จะลุ้นให้พวกเขาบุกมาบดเอาชัยด้วยสกอร์ที่ขาดเกมนี้เห็นควรเลือกเชียร์สลาเวียโมซี่จะเหมาะสมกว่าทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยสลาเวียโมซี่สกอร์ที่คาดสลาเวียโมซี่เปิดบ้านแพ้บาเต้โบริซอฟแค่ 1-2 ต่อกันที่